ตาม
ไม่ค่อยได้ใช้กล้องไอโฟนนี้แล้ว ลืมว่าใช้กล้องซัมซุงก็ได้ซัมซุงชาร์จแบต คนไปใส่เบิร์ดวะ คนหาย
มันทำงาน มันยังไม่เว้นนะเนี่ย ร้องเพลงมวนมา มาจากใจ
โอ้ยเพลงนี้มันจะโดนลิขสิทธิ์ลืม
อ๋อเหรอ
เพลง ภาษาอังกฤษ
ไม่รู้ได้
ตรงอย่างเดียวเลยใช่ไหม
เออไปแล้ว
ไอ้ลิขสิทธิ์นี่แฮงมาไว เปิดซับนิ้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ ฮัลโหล เป็นจังไดแล้วเนาะความฮัก สวัสดีค่ะไม่ได้มาคุยกันนานเลยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิไปกับไปโอ้ยโอ
ไฟ้แดงโอ้
ย
my god my god my god
โอ้ my god โอ้ยจอดนอนเลยไหม
<laughs>
โอ้ย
โอ้ คนยังฟาวอยู่โอ้
โอ
ย้
ย
เออ เฮียไปขับไปต่างจังหวัดไปขับแบบนี้
สวัสดีทุกคนนะคะทักทายนะคะเข้ามาแล้วคุยกันหน่อยนะคะ เป็นจังไดคะคิดฮอดกันหรือเปล่า คะ พี่จิ๋วสวยครับสวยที่สุด พูดอย่างนี้รับซูชิไปเลยค่ะ2 คำ <laughs> สวัสดีค่ะแวะมาทานซูชิกันได้นะคะเดี๋ยวจิ๋วแบบมาเคลียร์งานแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าร้านแล้วนะคะ ใครที่แบบว่าผ่านไปผ่านมาแถว เลียบด่วนนะคะ แวะมาหากันหน่อยนะคะ ถ้าวันหนึ่ง เธอได้รู้ว่า แท้จริงคนอย่างฉัน มันก็แค่คนธรรมดา คนหนึ่ง ยังสวยน่ารักเหมือนเดิมขอบคุณค่ะไปไหนอ๋อไปส่งพี่สาวค่ะ ไปส่งพี่สาวค่ะ มีใครรู้จักแบบว่าร้านอาบน้ำตัดขนหมาแถวร้านจิ๋วไหม ที่แบบตัดดีๆหน่อยอ่ะ จะเอาไปตัดที่นั้นมันก็ไกลเวลาไปรับก็แบบ กลัวรถติด เพราะว่าต้องได้เข้าร้าน สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ แต่ในใจ ยังหวั ยังหวั่น กลัวว่าสักวัน
อีก 300 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยประเสริฐมนูกิจ 18
รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วมาแค่นี้ฉันก็รู้แล้วปิดเลย
น่ะเห็นไหม แล้วตอนนั้นบุกมาถามถามถาม
ทุกอย่างก็สดใส
จำได้หรือยังมาเนี่ย
นานไป อาจไม่เป็น
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยประเสริฐมนูกิจ
อ้าวปิดแล้วนะ
18
โหหน้าด้านมากเลยขนาดปิดไปแล้วนะเนี่ย
ทุกอย่างที่เธอฝัน คงตา สวัสดีค่ะไม่ค่ะจะสวยไปไหน ไม่คาดคาดอยู่นี่ไงเบลอะ มันบังนมไง คาดอยู่นะคะคาดอยู่ แถวไหนคะแถวตลาดเลียบด่วนนะคะพี่จุ๋มต้องเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
หัว
เลี้ยวขวาเหรอ
พรีมิโอพรีมิโอซอยบ้านเรา
อ๋อ สวัสดีทุกคนนะคะ คาดอยู่เออ
ค่ะคุณอุ้มคะหาห้องเหรอคะที่พัมเหรอคะ
นี่ไงเบล
ตอนนี้เลยใช่ไหมพอดีจุติดลูกค้าอยู่เกษตรนวมินทร์ไง
อ้วนไหม อ้วนปะ
ก็ประมาณอีกประมาณครึ่งชั่วโมงถึงจะไปถึงได้อะค่ะ
อ้วนมาก
ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งได้ใช่ไหม หรือถึงประมาณหนึ่งครึ่งหรือหนึ่งอะ อ๋อเดี๋ยวจุ๋มส่งรูปให้ดูเบื้องต้นไหม เนาะแล้วถ้าประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะตอนนี้รถติดก็ติดลูกค้าอยู่ที่ตรง
โอเคได้เลย
เกษตรนวมินทร์
พรุ่งนี้จะไปดูชุดที่สยาม
มีค่ะมี8,000ค่ะ
จัดไปค่ะ
ไม่ห้องละห้องละสิ
พรุ่งนี้ว่างไหมพรุ่งนี้พาจิ๋วไปดูชุดหน่อย
<laughs> มีเหรอสองห้องนอนเหรอ
พี่บอสว่างเปล่า
ไม่มีเลยอ่ะ
พรุ่งนี้จิ๋วแบบไม่อยากขับรถไปเองอะว่าจะนั่งแท็กซี่ไปสยามอะ
ใช่มันจะแบบหนึ่งห้องนอน หรอไม่มีเลย
หาชุดแบบไฟไหม้นะคะพรุ่งนี้ไป
อืม งั้นไปดูตัวอย่างห้องก็ได้เนาะตัวอย่าง
จิ๋วสวยวันสวยคืนพี่ชอบ
ของที่เขามีให้นะคะเพราะว่าพี่ไม่มีเลยจ้า
นมมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ เน็ต พรุ่งนี้กะว่าจะไปพี่จุ๋มไปด้วยไหมสยามเดี๋ยวหลังไมค์โอเค
<laughs>
จะไปสยามไงพรุ่งนี้จะแบบไม่ขับรถไปขี้เกียจขับนั่งรถไปเอ้ยนั่งแท็กซี่ไปแทนไปดูชุด หาแถวนี้แหละมันไม่มี
พรุ่งนี้ฉันจะกลับโคราช
มาแล้วสาวอุดร700ไม่700นะ นี่คนหรือนางฟ้านางฟ้าไม่ต้องบินขับรถใช่ค่ะ
พรุ่งนี้ไม่ไปไปไม่ได้ไงจะไปอุดรนะ
ขับรถเอานะคะ พรุ่งนี้วันพฤหัส
ก็จะเดินทางแล้ว
อะไร
เดินทางไปโคราชไง
อ๋อ นึกว่าลืมวันนะเนี่ยจึงบอกว่าพรุ่งนี้จะไปอุดรแล้วในหมวกไปอุดรวันศุกร์อะนึกว่าลืมวัน
คิดหาแม่ คิดถึงแม่
ขอบคุณค่ะ FC พี่จิ๋วตลอดไป อุ้ยน่ารัก ขอบคุณมาก อ่ะ วันนี้จิ๋วมารีวิวนาฬิกาให้ด้วยดีกว่า พอดีว่าพี่นะคะ ที่จิ๋วรู้จักกันมานานนมนะคะ อยู่ที่อุดรเนาะเขาขายเหมือนปาเตะป่ะ สายไม่เท่ากันเพิ่งเอามาใส่วันนี้เขาเพิ่งส่งมาให้ เขาขายแค่เรือนละ450 บาทเองนะคะ
คล้ายไม่ใช่เหมือน
ดีมาก พี่เขาขายเรือนละ450 บาทไปหาซื้อกันเด้อเนี่ย ดูดิ แต่ว่ามันไม่ใช่แบบว่าปาเต้นะ มันเป็นเหมือนแบรนด์สกายอะไรก็ไม่รู้อะ
คล้ายคล้าย
คล้ายๆกับปาเต้แต่ไม่ใช่ปาเต้นะคะ เวลาเว้าลาวเนี่ย <coughs> เว้าลาวแน่บ่โอเคได้เลย
เปลี่ยน
วันนี้พี่จิ๋วแต่งหน้าละมุนมาก
เปลี่ยนโทนเสียง เปลี่ยนโทนเสียงเลยนะเบาลาว
เว้าลาวไม่ใช่เมื่อกี้อันนั้นเสลดมันติดคอ
ทำไมต้องเปลี่ยนโทนเสียงด้วยอ่ะเบาลาว
เสลดมันติดคอ
เบาไทยเสียงแหลมเบาลาวเสียงทุย
อ่ะ นี่เด้อจ้าเด้อเนี่ย 450 บาทมีหลายสีมากเลยจิ๋วอ่ะจิ๋วก็ลืมรีวิวให้เพิ่นเนี่ยพอดีเพิ่นแบบว่าคนรู้จักกันอยู่อุดรก็เลยส่งมาพี่ส่งมาแบบมันสวยอ่ะ
เออน่ารัก
450 บาทเหมือนปาเต้เลยอ่ะแต่ว่าไม่ใช่แบรนด์ปาเต้นะไม่ได้ก๊อปปาเต้หรืออะไรทั้งสิ้น
คล้ายเฉย
แต่คล้ายๆเฉยๆนะคะก็ใส่ไม่คิดมากอ่ะ
น่ารักน่ารัก
450 บาทอ่ะใส่ไม่คิดมากอ่ะแล้วตอนนี้พี่เขาเปิดตัวแทนจำหน่ายนะคะทั่วประเทศเลยรายได้ดีมาก
เออ สวยอยู่ น่ารักอยู
คือเชื่อ่ไหมว่าเขาทำไม่ถึงเดือนอ่ะเขามีตัวแทนเปิดตอนนี้
เออ
5,000 กว่าเรือนแล้วที่เขาขายได้อ่ะ
อืมกิ๊บเก๋
มีสีเทาสีดำนะคะแล้วก็สีขาวเนาะ เนี่ยดีเดี๋ยวจิ๋วให้แท็ก เฟซบุ๊กพี่เขาไปแล้วกัน นะเดี๋ยวลงรูปให้เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วกันลืมยุ่งๆนะคะวันนี้ก็เลยเข้ากับชุดดีก็เลยใส่มาแต่ว่ามันยังหลวมๆอยู่ยังไม่ได้เจาะเพิ่ม น่ารักมากขอบคุณนะคะ ของชีวิตเธอ ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ ที่เธอ
น่าสวยนี้สีนี้สวยสวย ลิปติก นะเนาะ คือทาจะเหมือนนั่นเองเขาซื้อแต่งหน้ามา
ของอันนั้นอ่ะดีลิปอะของบ๊อบบี้บาวอ่ะ
น่ารักเลยอะ
ติดแน่นดีด้วย
มาทำ
ยิบแซงไม่โอเค
เหรอ
กินแป๊บเดียวหลุดไปไหนแล้วกินลิปได้ทุกต้องเติมตลอดอะไม่โอเค
เปรี้ยวมากเลยอะดิวนี้เปรี้ยวมากเลย เปรี้ยวปรี๊ดเลยนะ แต่สีก็สวยนะเนี่ย
สวัสดีทุกคนนะคะเป็นไงบ้างคะตอนนี้ทำอะไรกันอยู่เหงาเหงาเงียบเหงานะคะ เงียบเหงากันอยู่หรือเปล่าเว้าเล่าเรามีเสน่ห์มาค่ะโอ้ยอีหลีบ่จ้า
อืม
พี่จิวไปใดงับไปไหนงับ ไปส่งพี่งับ
ไปไหนงับ <laughs> ทำไมต้องมีงับ <laughs> ไม่เข้าใจวัยรุ่นเลย
ไปไหนงับ ไปไหนงับ ไปของมี่งับ สุดจัดประหลาดนะสุดจัดเดียว
<laughs> ไม่ต้องเข้าใจภาษาวัยรุ่นมากเลย
พี่รันสบายอ่ะไปส่งพี่นะคะที่คอโดนะคะ
<laughs> ว้าสวยมากเลย
สวยขอบคุณค่ะ
รถติด รถติดรถติด
I want to leave your pussy โอ ฮัส ทำไมมีแต่พวกหื่นกามเนี่ยฮะ ฮะ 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 รถติดมากนะคะทุกคนตอนนี้รถติดแบบติดเบอร์แรงติดสุดๆติดขั้นสุดติดติดติดผดติดโพดติดอีหลีอีหลอ โอ้โหภาษาจริงภาษาอะไรก็ไม่รู้นะคะวันนี้ใช้กล้อง iPhone ถ่ายเป็นไงบ้าง iPhone X ชัดมากอะพี่จุ๋ม เข้ามาดู
ไม่ ไม่ได้แต่งหน้า
ชัดมากเลยอะชัดแบบ
โห
ชัดโคตร
ถ้าได้แฟนคนแบบนี้ทำไงเนี่ย <laughs>
เด
ดูคนของเราสิ <laughs>
ดารา คนของเราจิ๋วไม่มีนะ
โอ้
สวัสดีทุกคนนะคะ แบนออกสื่อเลยใช่จริงๆไม่เป็นไรปล่อยมันไปพี่จิวหนักนมไหมไม่หนักค่ะเบาวิวเลยค่ะ พี่ก็ไม่เคยเอานมมาชั่งเลยสิเนาะ
อืม
ก็เดี๋ยวจะลองวันหลังจะเอามาชั่งน้ำหนักอยู่ว่า
อืม
นมแต่ละข้างหนักกี่กิโล <laughs> บางทีช่วงนี้ก็รู้สึกว่าตั้งแต่ไปเปิดร้านอาหารมารู้สึกว่าไม่ได้โชว์หน้าอกเลยรู้สึกว่า เสียดายเงินมากที่ทำนมมา
เดี๋ยวออก
จะได้ไปออกแล้วนะคะ เนี่ยตั้งแต่แบบเนี่ยเพิ่งจะได้แต่งตัวแบบเซ็กซี่เนี่ยวันเดียวเนี่ยแหละเนี่ย สวัสดีจากเกาหลีสวัสดีนะคะ ภาษาเกาหลีสวัสดีเรียกว่าอะไร อายามาเซ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
บรู้ก็เดี๋ยว
อายามาเซ อะไรสักอย่างนั่นแหละ นะโหลสวัสดีจ้าเมื่อไหร่จะมากินสักทีซูชิรออยู่
อ๋อ
ดีครับคนสวยสวัสดีค่ะค่อยฮักเจ้าเด้อโอ้ยขอพูดหลายๆจ้าเมียอยู่บ้านจะบ่ว่าเป็นบ่ <laughs> ผมดูแต่หน้าหน้าสวยมากโอ้ยจริงๆเหรอคะคุณเจมส์บอนด์ คุณเจมส์บอนด์ไม่ได้โกหกจิ๋วใช่ไหมคะ <laughs> ตอนนี้นะคะ
เร็วเร็วเร็วเร่งเลยเร่ง speed เลยตอนเนี้ยจุดเนี้ยเดี๋ยวติดไฟแดงอีกรอบนึงนะ speed เลย
ติดก็ติดไปค่ะเราไม่รีบค่ะเราชิลค่ะ
บอกเรารีบ
เราชิลค่ะเราต้องห่วงความปลอดภัยในร่างชีวิตของเรานะคะ
ติดไปเลย เร็ว เร็ว <laughs> ว่าเข้าใจไม่หลุดเลย
ไม่เอามันอันตรายเราต้องขับช้าๆ
โอ้โหไฟแดงเขาติดดาหัวเอาเลย
slow life
ตีขวาตีซ้ายไปเลย
ไม่ตีค่ะ
ไม่ตีตีขวา
ไม่ส่งค่ะ ไม่ส่งค่ะ
มันอยู่ในซอยข้างในมายาลาบออกทะลุออกซอยเรา
โอ้ยรู้แล้ว
สา จังใจเลย ไม่ใช่ตึกนี้อีกตึกหนึ่งพรีมิโอเฉยๆไม่ละ
ชนเลยไหม ถ้าจะรีบขนาดนั้น
ดูรถข้างหน้าพรีมิโอนี่พรีมิโอพรายใช่ไหมพราม
ไม่รู้
พรีมิโอพรามพรายพราม
พราม อ่านยากเนาะ
ตั้งชื่อยังก็ตั้งชื่ออย่าง
เออ เฮ้เมล อันนี้ใช่ไหม
ไม่อีกอันนึงไปอีกนิดนึงพรีมิโอเฉยๆลูกค้ามารอตรงนี้ก็งง มันไม่ใช่มันไม่ใช่ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่พรีมิโอพรามเอาตึกให้เบิ่งพร้อมได้ว่ามันไม่ใช่ตึกนี้ค่ะ เอารูปให้ดูเนี่ยตึกนี้ค่ะ
เยอะอะ
เดินกลับเองย่างกลับแล้วก็ไกล
เออเดินกลับเอาเดินไปตลาด
ๆเนาะ นี่นะเนี่ย
อืม
ตึกนี้เลยค่ะ ถูกค่ะ
นี่ค่ะฉันจะพาหมาไปอาบน้ำแล้วค่ะ
โอเคค่ะ คิดถึงนะคะบ๊ายบาย see you ค่ะ
ค่ะ ค่ะ see you ค่ะ อ่ะไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะไป ส่งหมาอาบน้ำนะคะหมาเรายังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ เราต้องไปอาบน้ำให้หมาก่อนนะคะ ตอนแรกกะว่าจะพาหมาไปอาบน้ำอยู่ตรงคริสตัลพาร์คแต่ว่าคิดว่ากลัวรถติด ตอนเวลาจะมารับ เขาบอกว่ามีตรงนี้ใกล้ๆคอนโดจิ๋วมีที่อาบน้ำเราจะลองที่ใกล้ๆก่อนแล้วกัน เนาะ จะได้แบบว่า รักที่สุดขอบคุณนะคะ กล้อง iPhone มันชัดมากเลยอะปกติจิ๋วไม่ได้ใช้กล้อง iPhone ไลฟ์สักทีใช้กล้อง Samsung ไลฟ์กล้อง Samsung มันจะมีความละมุนมันจะแบบหน้ามันจะไม่เป๊ะขนาดนี้ อันนี้แบบ มันคมมากเลยอะคมกิ๊บเลยอะทุกคนว่าไหม จิ๋วว่ามันคมมากเลยแล้วแบบผิวมันแบบ มันออกเหลืองๆอะเวลาเราไลฟ์อะ ร้านนะคะร้านซูชิของจิ๋วนะคะอยู่ตรงข้ามตลาดเลียบด่วนใครรู้จักตลาดเลียบด่วนบ้างไหนขอเสียงและใครไม่รู้จักตลาดเลียบด่วนบ้างไหนขอเสียงจิ๋วจะได้บอกถูกนะคะ ใครอยู่ตลาดเลียบด่วนใครรู้จักตลาดเลียบด่วนบ้าง ใครรู้จักตลาดเลียบด่วนบ้าง ร้านของจิ๋วอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับตลาดเลียบด่วนสังเกตไหมว่าตลาดเลียบด่วนตรงกันข้ามก็คือเขาเรียกว่า ปั๊มน้ำมันปตท.ถูกไหมคะแล้วปั๊มน้ำมันปตท.เนี่ยข้างๆปั๊มจะเป็นศูนย์ CG 400ก็คือศูนย์รถนั่นเองนะคะ ศูนย์รถนะคะก็อยู่ในศูนย์รถ CG 400เลยอยู่ข้างกับ ปั๊มปตทเลยติดกับปั๊มปตทเลยแล้วมันจะเป็นแบบร้าน CG 400แล้วปั๊มปตทแล้วก็ข้าวผัดปูใช่ไหมร้านจิ๋วเนี่ยคืออยู่ติดกับ ปั๊มปตท ในศูนย์ CG 400เลย นะคะเข้ามาในศูนย์สามารถจอดรถได้ทุกที่เลยนะคะเข้ามาในศูนย์ CG 400มันก็เป็นศูนย์ซูซูกิด้วยก่อนจะถึง ในอันนั้นเดียวกันอ่ะ นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ จะได้อาบน้ำให้หมาไหมเนี่ยวันเนี้ยไม่มีที่อาบน้ำให้หมาเลยนะ เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้มี ใช่ไหมวะ ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย แป๊บนะทุกคน แป๊บนะแป๊บนะ แป๊บนะ อาบน้ำตัดขนนี่ไง ได้แล้วได้แล้ว ไม่มีที่จอดอะเดี๋ยวประเด็น จอดตรงนี้ได้ปะ ได้อยู่ได้อยู่ อ้าว เดี๋ยวนะ ร้านจะปิดแล้วอะอีกชั่วโมงเดียวเองอะ ร้านปิดอะ อ๋อ มันจะปิดแล้วอะ ไม่ได้อะ ไม่ทันแล้วอะ ไม่วะ ขอเข้าอนุญาตเข้าไปถามแบบนึงได้ไหม เออร้านจะปิดแล้วใช่ไหม เข้าตรงไหนเอ่ย ไม่รู้เลยเข้าตรงไหนคะ เข้าตรงไหนเข้าตรงนี้ ร้านปิด5 โมงเหรอคะ อ๋อว่าจะอาบน้ำตัดขน อาบน้ำน่าจะตัดขนไม่ได้มั้งเพราะว่าน้องยังเล็กอยู่เลยอะค่ะน้องสาม อ๋อถ้าอาบได้ใช่ไหมคะ อ๋อ ยัง ร้านมันปิด5 โมงอ่ะแก แต่นี่คือ ยังไงดีอ่ะ คิดอยู่
พี่คะ
อ๋อว่าจะเอาน้องมาอาบน้ำ
อ๋อทางแล้วใช่ปะคะ
อะไรนะคะ
เข้าไปทางข้างในแล้ว
ใช่เข้าไปแล้วแต่ทีนี้ อาบเลยดีไหม อาบเลยก็ได้ค่ะ
น้องปี5 โมงไหมคะ
เดี๋ยวเอาน้องมาให้นะคะแป๊บนึง
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวนะคะทุกคน ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง หาที่จอดแป๊บ มันไม่น่าจะจอดได้ รถจะโดนข่วนไหมเนี่ย เค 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 โอเค โอเค เอาน้ำมาหาหมาก่อน โอ๊ย ตายแล้ว ตายแล้ว โดนรถหมดแล้ว คนคะ แป๊บนึงนะคะ
น้องชื่ออะไรครับ
น้องซูชิค่ะ
น้องซูชิ
<laughs> เอามาอาบน้ำ น้ำ
ตัวจิ๋วอยู่เลย
ตัวจิ๋วอยู่เลยค่ะ
ดูลิเซนเอาไว้ป้านหัวน้องพื้นเลย
เสียดายตัดขนด้วยเล็มๆขนไม่ทันเนาะ
จนคนข้างบ้าน
ใครเป็นคนตัดขนให้อะคะ
ผู้หญิง
อ๋อ เสียดายตัดขนไม่ทัน
ตัวยังเล็กอยู่
ตัวยังเล็กอยู่เลยค่ะ
รอให้โตก่อนก็ได้ค่ะให้มันขนมันขึ้นมาแบบเต็มก่อน
ค่ะ ใช่
แต่มะพร้าวตัวเล็กก็เป็นอย่างนี้แหละ
ตอนเล็มๆตรงไอ้ตรงตุดๆให้หน่อยได้ไหมคะ
ชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
ซูชิค่ะ
ขี้ แล้วอึ
ไม่ว่ามันเลอะ
แล้วขี้แล้วติดตูดนะ
ใช่
ปกติจะไถอยู่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยว เล็กๆเท่านี้เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยเนาะ
มันเป็นอย่างนี้แล้ว
พอโตขึ้นแล้วแบบว่า
น้องชื่ออะไรคะ
ซูชิค่ะ
รถพี่เขาอยู่ข้างๆรอนี่ก็ได้เดี๋ยวรอพี่เขา
รอข้างในได้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวนั่งรอข้างในได้เลย ซูชิ
นี่เราก็ถึง ลืมเอากาแฟมากิน ไปเอากาแฟก่อน ไปเอากาแฟก่อน ลืมเอากาแฟ อยู่นี่มีแบบว่าที่อาบน้ำด้วยอะดูดิ ที่ให้น้องหมาเล่นน้ำด้วย นี่ดีค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ดีมากๆข้างหลังเป็นอย่างนี้อันนี้เพิ่งจะเคยมาแล้วเนี่ย ที่มีแบบหญ้าให้น้องหมาได้เล่นด้วยอ่ะ เออดีเนาะ เยี่ยมเลย ไปแล้วดีกว่า บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนะ